สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เอา ตัวเลขจากชุด สามตัวตรงมาฝากนะคะ ชุดสามตัวตรงของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการ เสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ มีตัวไหนกันบ้าง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก ห้า ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หก และ สาม หนึ่ง สี่ ค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก ห้า ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หก และ สาม หนึ่ง สี่ ค่ะ เป็นชุดสามตัวตรง ของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ คลิปนี้ก็ เอาตัวเลข ชุดสามตัวตรงมาฝาก เพื่อนๆนะคะ รับรับชมเพื่อเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็ เอามาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ไปพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชม สวัสดีค่ะ